J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
อ้าวสวัสดีครับนักเรียนเป็นไงอยู่บ้านกันก็คงจะ วันนี้เล่นเกมกันละมั้งนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ นักเรียนคุณครูก็เลยเป็นห่วงพวกเราอะนะฮะเราอย่าอยู่บ้านเฉยๆนะครับ นักเรียนยังเรายังมีภาระนะฮะถึงแม้ว่านักเรียนอยู่บ้าน แต่นักเรียนก็ต้อง เออคอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนไว้ด้วย เพราะว่าการเรียนเราจะทิ้งไม่ได้ นะนักเรียนเรียนถึงไหนแล้วนะนักเรียนต้องเรียนให้ทันเพื่อน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในช่วงนี้ นะสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้มาโรงเรียนเราก็จะให้เรียน ตามคลิปนะเป็นคลิปให้ นะสำหรับการบ้านที่ สำหรับในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ในวันนี้ก็มีของคุณครูพิมพ์นะก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์วิชาเดียวเท่านั้น ก็จะอยู่ในหน้าที่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะครับ นะ ข้อ ห้า ข้อ หก นะครับนะข้อ ห้า ข้อ หก ก็นักเรียนก็ ทำมาแล้วก็ส่งที่คุณครูนะครับ นะส่งนะนักเรียนทำงานนะนักเรียนจะได้มีผลงาน เพราะว่าถ้านักเรียนไม่มีผลงานเนี่ย เวลา กลางภาคหรือปลายภาคคุณครูก็ไม่รู้จะเอาคะแนนจากตรงไหน ไปให้นักเรียนฉะนั้นครูฝากเอาไว้ ถ้าหากนักเรียนอยากจะได้ คะแนนดีๆ ไม่ใช่ว่านักเรียนบอกโอ้ อยู่บ้านเรียนได้คะแนนเยอะแยะได้เกรดดีด้วย นะฮะ นะก็เลยไม่มาเรียนเรียนคลิปอยู่อย่างนั้นแหละนักเรียนเชื่อครูไม่ได้อะไรหรอก เนี่ยอย่างวันนี้คุณครูถามนักเรียนไม่ทราบว่าเป็นป หก นะ ครูถามว่าดอยอินทนนท์สูง เท่าไหร่เขาตอบไม่ได้ อ่า เลยฝากเป็นการบ้านด้วยอ้าว เออไปหาคำตอบให้ครูเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกัน อ่าวันนี้มีอะไรใครสงสัย โทรมาคุยถามครูก่อนภายในก่อน ก่อนหกโมงนะ เลยหกโมงแล้วครูไม่ ไม่รับโทรศัพท์นะครับ นะฮะ มีอะไรสงสัยโทรถามก่อนหกโมงนะครับ หน้าสี่สิบสอง สี่สิบสามครับข้อห้าข้อหกนะครับอย่าลืมนะครับทำส่ง คุณครูนะครับ โอเคครับ